ขึ้นชื่อว่าเป็นสิ่งมีชีวิตล้วนแล้วแต่มีเส้นทางเดินที่คล้ายกันนั่นก็คือเส้นทางของการดำรงชีวิตความเป็นอยู่และการเอาตัวรอดซึ่งเป็นสัญชาตญาณที่มีมาแต่กำเนิด แต่เมื่อวันหนึ่งวิถีการดำรงชีพเปลี่ยนไปปัจจัยหลายๆอย่างเพิ่มเข้ามาทุกอย่างอาจเสียสมดุล อย่างเช่นเรื่องราวความสูญเสียที่เกิดขึ้นกับสัตว์ป่าซึ่งมันก็เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในพื้นที่ที่เปรียบเสมือนเป็นบ้านของพวกเขาสาเหตุที่แท้จริงเกิดขึ้นจากอะไรและมันจะได้รับการแก้ไขหรือไม่ไปติดตามชมครับ
พื้นที่กว่า สองพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด ตารางกิโลเมตร ที่ประกอบไปด้วยป่าเบญจพรรณ ป่าดงดิบแล้ง ป่าดงดิบชื้น ป่าดิบเขา ทุ่งหญ้า และสัตว์ป่าอีกหลากหลายชนิดนับไม่ถ้วน จนถูกขนานนามว่าอุทยานมรดกของกลุ่มประเทศอาเซียน เขาใหญ่เป็นอีกสถานที่หนึ่ง ที่เป็นที่นิยมของผู้คนอยากจะสัมผัสกับธรรมชาติ จึงไม่แปลกที่ช่วงวันหยุดหรือช่วงเทศกาลจะเห็นผู้คนเดินทางไปพักผ่อนที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่อย่างไม่ขาดสายทีเดียว เพราะเสน่ห์ของที่นี่คงอยู่ที่ธรรมชาติที่มีความอุดมสมบูรณ์และการดำรงชีวิตของสัตว์ป่าที่เราเห็นได้โดยง่าย บางครั้งก็แบบใกล้ชิดกันเลยทีเดียว แต่เมื่อหลายคนหลายจิตสำนึกได้มามีส่วนร่วมกับการดำรงชีวิตของสัตว์ป่ามากขึ้น วิถีชีวิตของพวกมัน บ้านที่พวกมันเคยอยู่ เส้นทางแห่งความอยู่รอดในแต่ละวันอาจจะไม่ปลอดภัยเสมอไปแล้ว ความโหดร้ายของโลกใบนี้คงอยู่ที่ทุกอย่างมันเกิดความเสียสมดุล วิถีชีวิตก็เปลี่ยน เมื่อเส้นทางเป็นกลับต้องกลายมาเป็นเส้นทางตาย ภาพเหตุการณ์นี้สร้างความสะเทือนใจแก่สังคมเป็นอย่างมาก เมื่อลูกลิงโอบกอดร้องเรียก และก็พยายามปลุกแม่ลิงให้ฟื้นขึ้นมา เรื่องราวถูกแชร์ผ่านโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กไปมากมาย สาเหตุเกิดจากแม่ลิงตัวนี้ถูกรถชนบนถนนเส้นทางขึ้นเขาใหญ่ กระแสความสงสารมากมายหลากหลายความคิดเห็น และก็เกิดคำถามว่าทำไมแม่ลิงตัวนี้ถึงต้องมาจบชีวิตลงแบบนี้ล่ะ
จากสถิติดูเรื่องลิงถูกรถชน หรือว่าสัตว์ป่าถูกรถชน นะครับก็ ย้อนหลังไปแล้วต้องบอกว่ามีมา ไม่ต่ำกว่า ห้า ปี นะครับเพราะโอกาสที่ สัตว์ป่านะครับซึ่งอยู่ในป่าแล้วก็มีต้องบอกว่าเป็นความเจริญเข้ามาในพื้นที่นั่นคือยวดยานพาหนะหรือว่าผู้คนที่ขึ้นมาท่องเที่ยวด้วยความนิยมที่อุทยานชาติเขาใหญ่ปัจจัยหลักก็คือว่าเราพบเจอสัตว์ป่ามาอยู่ข้างถนนมากขึ้นนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย โดยวิถีชีวิตของสัตว์ป่านะครับหรือว่าการหากินของสัตว์ป่าพฤติกรรมของสัตว์ป่าเนี่ย ไม่น่าที่จะมาคอยอยู่ข้างทางโดยเฉพาะลิงนะครับเราก็มาสังเกตดูว่าทำไมทำไมก็ต้องมาอยู่ข้างทางก็เราก็พบเจอว่ามีนักท่องเที่ยวแอบเอาอาหารให้นะครับแอบเอาอาหารให้ที่ลิงพฤติกรรมของลิงก็เปลี่ยนไปจากที่เคยหากินอยู่ ลูกไม้ในป่าวันนี้ก็มานั่งรออาหารจากมนุษย์ที่คอยหรือว่าจากนักท่องเที่ยวที่เข้ามาคอยหยิบยื่นให้
ปัจจุบันมีผู้คนเดินทางขึ้นมาเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่มากขึ้นเป็นเรื่องง่ายที่จะพบเห็นกับสัตว์ป่าระยะหลังจึงมีการสำรวจเรื่องสาเหตุของลิงที่ถูกรถชนตายตามถนนอยู่เป็นประจำ มีการสำรวจพฤติกรรมของคนที่มาเที่ยวกับพฤติกรรมของสัตว์จึงพบว่าส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวบางคนนำอาหารติดไม้ติดมือขึ้นมาและก็นำมาแบ่งให้กับลิงที่อยู่ข้างถนน เมื่อพฤติกรรมเช่นนี้เกิดอยู่เป็นประจำฝูงลิงจึงรู้ว่าที่นี่มีอาหารให้กับพวกมันจึงเกิดเป็นนิสัยใหม่ที่พวกลิงรวมตัวกันเป็นกลุ่มบนถนนเพื่อรออาหารโดยที่ไม่ยอมหากินเองแบบเดิม
วันที่ลิงโดนชนนะคะ วันนั้นน่ะ
เรามาพอดีนะเรามา
ครอบครัวเราขึ้นมาก็จะเห็นเยอะมาก
มา
แต่เราก็ชะลอรถแล้วก็เบี่ยง พร้อมกันนั้นในทางที่เขาสวนมาสองคันนะคะเขาก็ทำพฤติกรรมเหมือนเราก็คือชะลอรถแล้วก็เบี่ยง เพราะว่าลิงเขาอยู่กลางถนนเลยค่ะวันนั้น ไม่ถอยไม่ลุก
ครับ
เขานั่งนั่งหา เห็บอะไรกันนะคะ
อืม
แล้วก็นั่งรอ ก็ไม่ทราบว่าเขารอ
อืม ทีนี้
คนให้อาหารอะไรยังไง
ทีนี้ทีนี้มุมมองของคนที่มามาใช้บริการของที่เขาใหญ่นี่นะครับ
ครับ
ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราพวกเราเนี่ยที่มานี่นะฮะ
ครับ
สงสารสงสารลิง
ครับ
หรือหรือกวางก็แล้วแต่แล้วเราให้อาหารเขาเนี่ยนะ
ครับ
เรากำลังทำให้พฤติกรรมเขาเบี่ยงเบนจากความเป็นธรรมชาติถึงวันนั้นเนี่ย
อืม
มันก็จะเกิดเหตุการณ์ที่เราเห็น
ครับ
คือมาอยู่ที่กลางถนน
ครับ
พอมาอยู่ปั๊บเนี่ยพฤติกรรมของคนขับรถเนี่ยส่วนมากจะขับด้วยความเร็วและจะเอาไม่อยู่
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ไม่ให้อาหารสัตว์นี่เหตุการณ์อย่างนี้ก็ไม่เกิดขึ้น การให้อาหารสัตว์เหมือนเราหยิบยื่น เอ่ออันตรายให้เขาทำให้เขาหากินเองไม่เป็น
ใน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 เบื้องต้นนะฮะเราทราบว่าไอ้ปัญหาเนี่ยสาเหตุเนี่ยนะหลักๆเลยนะวันนี้นะครับน่าจะมาจากเรื่องของการให้อาหารนะครับที่ทำให้พฤติกรรมของลิงเปลี่ยนไปไม่หาอาหารอยู่ในป่านะครับแทนที่จะเก็บลูกไม้นะเก็บ ใบไม้กินในป่าเนี่ยเข้ามาอยู่ข้างทางแล้วก็พอมาอยู่ข้างทางเสร็จก็วิ่งตัดหน้าไปก็เป็นเหตุเศร้าสลดเหมือน คลิปภาพที่เราเจอกันอยู่คือพฤติกรรมของลิงนะครับเราต้องยอมรับว่า ถ้าพูดถึงทั้งเรื่องสายพันธุ์เนี่ย เขาใกล้เคียงกับมนุษย์มากนะครับดูรูปลักษณ์อะไรต่างๆเนี่ยเราเราเคยเรียนกันมาด้วยว่าเรามีพัฒนาการมาจากลิงนะครับโดยเฉพาะลิงหางสั้นอะไรพวกนี้แล้วก็ลิงที่เราเจออยู่นี่ก็เป็นลิงหางสั้นด้วยนะครับพัฒนาการเรื่องความฉลาดการเรียนรู้นะครับก็ก็มีมากกว่าสัตว์อื่นๆเพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้นะเขารู้นะครับพฤติกรรมที่ ถ่ายทอดกันมาเนี่ยเขารู้เลยนะครับว่าอย่างวันนี้ วันธรรมดาเราขับรถตลอดแนวเนี่ย ไม่เจอฝูงลิงออกมาอยู่ข้างทางเลย แต่ช่วงวันหยุดเราขับรถเนี่ยไปตลอดทางนี้เจอตลอดนะครับเจ้าหน้าที่เรามีชุดเคลื่อนที่เร็วนะครับที่ทำงานต่อเนื่องมาจากเรื่องช้างที่คอยผลักดันช้างเข้าเข้าป่า นะครับวันนี้ช่วงฤดูฝนนี่น้ำมีน้ำมีอาหารอุดมสมบูรณ์ช้างก็ไม่ออกมาแล้วแต่ลิงถามว่าลิงทำไมยังออกมาก็พฤติกรรมว่ามารับอาหารนะครับจากนักท่องเที่ยวที่เข้ามาที่ที่ที่คิดว่ามีใจเมตตาแล้วก็พฤติกรรมเรียนรู้ว่า ในช่วงวันหยุด จะมีรถเยอะพอมีรถเยอะปุ๊บมานั่งอยู่ข้างทางนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะได้อาหารเป็นอาหารรสชาติที่แปลกแตกต่างไปจากที่ในป่าธรรมชาติที่มีอยู่ พวกกลุ่มของลิงเองก็จะออกมานั่งอยู่ข้างทางแล้วก็ รอรับอาหารอยู่ตลอดนั่นคือเป็นพฤติกรรมเรื่องการเรียนรู้ที่ลิงพัฒนาการมาแล้วก็เหมือนกับจำได้ว่าวันไหนเป็นวันหยุดนะครับแล้วก็ออกมาอยู่ข้างทาง
เรื่องนี้มันไม่ใช่ปัญหาใหม่ที่เกิดขึ้นเลย จากพฤติกรรมลิงที่รออาหารจากนักท่องเที่ยวกลับกลายเป็นว่าถ้าลิงเจอสิ่งของที่พวกมันสามารถกินได้ก็จะเข้าไปยื้อแย่งมากินโดยบางครั้งก็เป็นสิ่งที่นักท่องเที่ยวและเจ้าหน้าที่เอื้อมระอา แต่อย่างไรก็ตามพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปทั้งหมดก็พูดแบบสรุปได้ว่าเกิดจากพวกเรานี่เองล่ะครับ
ไล่แขกอย่างเดียวเลยจ๋อมึง ไล่แขกอย่างเดียวเลย
ขาเจ็บนี่หว่า
หลังเนี่ยโดยความสงสารของนักท่องเที่ยวเนี่ยเอาอาหารไปให้เอาไว้ให้เขานะครับพอให้เขาเนี่ยเกิดความเคยชินพอเขามานั่งรอนะครับพอนั่งรอตอนหลังที่เราเราดูแลโดยที่ ขอร้องนักท่องเที่ยวนะครับโดยการห้ามด้วยไม่ให้ให้อาหารก็พฤติกรรมเขาเปลี่ยนแปลงเขาก็เลยต้องมาแย่งแทนครับถ้าถ้าถ้ามองมองมนส่วนตัวนะครับมันก็ลักษณะของธรรมชาติก็คือนิสัยเสียขึ้นนะครับโดยการหากินเองโดยตามธรรมชาติที่เขาอยู่ได้แบบสบายๆกลับมาต้องมานั่งรออาหารแล้วก็คอยมาแข่งแย่งแย่งอาหารจากนักท่องเที่ยวเนี่ยครับทำให้เกิดความวุ่นวายพอสมควรกันในนิสัยที่เปลี่ยนไปของของสัตว์นะครับของลิงด้วยครับ
ในส่วนผืนป่าของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ นะครับก็ต้องต้องขออนุญาตเรียนว่าความอุดมสมบูรณ์ในติดขั้นมรดกโลกมรดกอาเซียนนะครับอาหารมากมายนะครับแต่วันนี้อาหารรสชาติที่แตกต่างไป ทำให้ลิงติดใจในรสชาตินะครับอย่างเช่นหยิบยื่นผลไม้ให้ซึ่งในเขาใหญ่ไม่มีหยิบยื่นแตงโมให้หยิบยื่นข้าวโพดให้นะครับวันนี้ในส่วนของอุทยานไม่มีผลไม้เหล่านี้ให้กับสัตว์ป่าเหล่านี้แต่สัตว์ป่ามาได้กินมีรสชาติที่แตกต่างไปก็ติดใจนะครับเมื่อติดใจแล้วก็พยายามออกมาเรื่อยๆนะครับแต่ถ้า ไม่มีจริงๆเราไม่ให้นะครับสัตว์ป่าก็อยู่ได้เพราะว่า ความหลากหลายของพันไม้เนี่ยแล้วก็ ในส่วนของช่วงเวลาที่เขาออกลูกออกใบออกดอกออกผล ก็เป็นอาหารของสัตว์ป่าได้ตลอดนะครับวิวัฒนาการมีมายาวนานแล้วในส่วนของการดำรงชีวิตอยู่ในป่าของ การพึ่งพากันทั้งพันธุ์พืชและพันธุ์สัตว์เพราะฉะนั้นเราเรามองว่าในส่วนของ การให้อาหารสัตว์เนี่ยเป็นโทษนะครับแล้วก็เป็นการตัดในเรื่องของห่วงโซ่อาหารเป็นการทำให้ระบบนิเวศเสียไปแต่ก็ยืนยันว่าในส่วนตรงนี้ว่าความอุดมสมบูรณ์ของเราในผืนป่านะมีมากมายไม่ต้องกลัวว่า ลิงเราจะอดอยาก
จากปัญหาที่เกิดขึ้นก็ใช่ว่าเจ้าหน้าที่จะนิ่งนอนใจนะครับได้มีการออกข้อกำหนดในการเข้ามาเที่ยวอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการขับรถด้วยความเร็วไม่เกิน หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพราะอาจจะมีสัตว์ป่าเดินข้ามถนนการทำเนินสะดุดเพื่อชะลอความเร็ว การติดป้ายรณรงค์การรวมกลุ่มของอาสาต่างๆในการท่องเที่ยวเขาใหญ่ แต่ทุกอย่างก็คงจะแก้ปัญหาไม่ได้ทั้งหมดครับเพราะแท้ที่จริงแล้วควรจะต้องแก้ที่จิตสำนึกของบุคคลมากกว่า เพราะเราเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของผืนป่าที่เปรียบเสมือนบ้านของสัตว์ป่าคงไม่มีสิ่งมีชีวิตใดๆอยากให้ผู้อื่นเข้ามาปลูกเสริมเติมแต่งบ้านของตัวเองหรอกนะครับ ยิ่งมีสิ่งใหม่เข้ามารากฐานความเป็นอยู่ก็ย่อมเปลี่ยนไป เรื่องนี้คงจะเป็นอุทาหรณ์ที่ดีที่ช่วยปลูกจิตสำนึกที่ดีของเราให้ใช้ชีวิตร่วมกับธรรมชาติร่วมกับโลกใบนี้อย่างมีความสุข โดยอย่าให้เกิดความสูญเสียแบบนี้ที่ไหนอีกเลยครับ
เมื่อชมเรื่องราวทั้งหมดแล้วเราก็หวังว่าการเดินทางไปสัมผัสธรรมชาติหรือการไปท่องเที่ยวชมสัตว์ป่าในครั้งต่อไปเราจะปฏิบัติตามกฎระเบียบของสถานที่นั้นอย่างเคร่งครัดเพื่อให้สิ่งมีชีวิตร่วมโลกอยู่ด้วยกันกับเราอย่างมีสมดุลและมีความสุข เริ่มช่วยกันตั้งแต่วันนี้นะครับ